มากินยำตีนไก่นำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อยำตีนไก่จ้า พี่น้องเบิ่งต้มเปื่อย เปื่อยเปื่อยจนเละ จักล่ำจักล่ำ จักว่าย่ำจักว่าลาบพี่น้องเบิ่ง พริกดิบบ่มีก็เต่าพริกป่นเลยตัวแซ่บคือเก่าแซ่บกว่าเก่าอีกพี่น้องเบิ่ง ค่อยแกะดูออกจ้ะแต่ว่าแกะออกบ่หมด กินแก้มอัน นี้พี่น้อง แก้มบักพริกแครอทจ้ะ เห็นบ่พี่น้องมีแต่หน่วยงามๆจ้ะพริกแครอท แซ่บๆ โอ้ย พี่น้องมากินนำกันจ้ะ อ๋อมาดึงยากแท้ มาพี่น้องมากินตำตีนไก่น้ำข่อยโอ้ย ยำตีนไก่ค่ะยำตีนไก่พี่น้อง แซ่บ เผ็ด เผ็ดคักพี่น้องเผ็ดได้ใจฮะ ยังเหลืออยู่พี่น้อง ข่อยเผ็ด <laughs> เดี๋ยวข่อยสิ กินให้มันต่อเด้อพี่น้อง คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์งวดสิมาเด้อค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปข่อยก็ให้รวยรวย